ถูกแล้วบ่จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆก็มื้อนี้ก็สิลงไปเกี่ยวข้าวคือเก่านั่นล่ะจ้ะจะมาเล่าเรื่องสู่ฟังเนาะเรื่อง <coughs> เรื่องอุบัติเหตุจ้ะเมื่อคืนเนาะข้อยก็กำลังเฮ็ดเวียกข้อยเพลินๆอยู่เนาะพอดีเสียงโทรศัพท์โทรมาเสียงโทรศัพท์โทรมาก็นึกว่าบ่มีอิหยังบาดไปเบิ่งมันพัดแม่นเบอร์ลูกชายบัดนี้ลูกชายว่าแม่ว่าซั่นรถชนเพิ่นว่ารถชนเพิ่นว่ารถหมุนเพิ่นว่าข้อยก็ตกใจอย่างแรงตายสิเว้าแบบใดกับลูกบัดนี้ว่าซั่นก็เลยก็เลยถามขึ้นว่าเจ้าเป็นหยังล่ะอ้ายว่าซั่นเจ้าเป็นหยังอยู่บ่อ้ายว่าซั่นมันก็ว่าไอ้โชคจะเป็นหยังอยู่บ่ว่าซั่นข้อยหั้นบ่เป็นหยังเพิ่นว่าแต่ว่าที่แรกเพิ่นบ่ได้ว่าข้อยบ่เป็นหยังที่แรกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่เพิ่นว่ารถมันชนกันนี่เขาเจ้าหนีแล้วเพิ่นว่าคู่กรณีว่าซั่นคู่กรณีเขาเจ้าชนแล้วเขาก็หนีเลยว่าซั่นเพิ่นอยู่ศรีษะเกษน่ะจ้ะลูกชายไอ้โชคไอ้โชคเพิ่นอยู่ศรีษะเกษลูกสาวก็ไปอยู่โซนนี้เนาะลูกสาวไปฝึกงานพี่ว่าอ้ายนี่อยู่ปีสามเพิ่นยังเรียนอยู่ปีสามอยู่บาดบาดพ่ออันนี้เพิ่นว่าเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่นี่แบบนี้มันเป็นจั่งซี้เพิ่นว่ารถล้อมันอันนี้เบิดแล้วว่าซั่นแม่ว่าเจ็บอยู่บ่ล่ะเจ้าน่ะว่าซั่นเพิ่นว่าข้อยบ่เจ็บปานใดเพิ่นว่าข้อยบ่เจ็บเพิ่นว่าเพิ่นก็เสียงเพิ่นแบบเพิ่นตกใจหั้นนะเพิ่นก็เศร้าเสียงเศร้าเสียงหยังของเพิ่นไปสิให้เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าไปโรงพักก่อนเลยแม่ว่าทางแม่ก็ได้ไปโรงพักเฮ็ดหยังเพิ่นว่าลูกว่าไปแจ้งความไว้ว่าไปแจ้งความไว้เพราะว่าอันนี้เพราะว่าเจ้าถูกชนว่ะเจ้าจื่อหมายหมายเลขทะเบียนรถได้อยู่บ่ข้อยก็เลยว่าเนาะจื่อก็บ่ได้ยี่ห้อรถเด้บ่ได้จื่อมันใส่เสื้อสีหยังบ่จักโอ้ยอะลูกข้อยอะบ่จักจักอย่างมันชนทางหลังแล้วมันก็อันนี้ไปเลยว่าซั่น จังว่าโอ้ยมีตั้งแต่มีมีตั้งแต่เหตุ ช่วงนี้ ก็เลยบอกว่าให้ไปแจ้งความไว้ก่อน แต่ว่าก็เลย ไอ้บอกให้ น้องอยู่ทางพุ่นเพิ่นเป็นหลานนะเพิ่นเป็นตำรวจอยู่ทางศรีษะเกษก็เลยว่าไปเบิ่งน้องให้แหน่ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น เขาว่า ป้าเฟืองเอาเบอร์ให้แหน่ติล่ะว่าซั่น ลืมหนลืมหนเบอร์ลูกเจ้าของแหน่ บัดพอมันเกิดเหตุเนาะ ก็บ่ได้ถามคักก็ย้านว่าลูกเจ็บแฮงก็ฟ้าวลงมาหาไอ้พ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นตากข้าวอยู่นาเนาะตอนกลางคืน ก็สิแม่นทุ่มหนึ่งนี่ละ เพิ่นตากข้าวยังคันได้แล้ว ทางทางพ่อบ้านว่าว่าแล้ว <laughs> ว่าซั่น เพิ่นว่าว่า ว่าแล้วมันต้องเกิดว่าซั่นเพราะว่าออกรถคันใหม่ให้ลูก มันบ่คู่กันใช้เพราะว่ามันไปคนละทาง ผู้หนึ่งอยู่เขมราฐผู้หนึ่งอยู่ อยู่ศรีษะเกษเนาะมันก็เลยได้ออกให้ผู้ละคัน ก็เลย อันนี้ไปแจ้งความไว้ ตำรวจก็ถามเพิ่นว่า คู่กรณีเด้เห็นเขาอยู่บ่จื่อหมายเลขอยู่บ่บ่ว่าซั่นอิหยังก็บ่เห็นว่าซั่น ตำรวจก็เลยว่า แบบนี้เจ้าน่ะสิได้ซ่อมเอง เพราะว่าบ่มี คู่กรณี หาคู่กรณีบ่ได้เขาเอิ้นว่าคู่กรณีเนาะผู้ที่ชนกันเนี่ย ข้อยก็บ่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายปานใดดอกก็พอมาได้ยินจั่งซี้ก็เออ โอ้ยข้อยว่า กับเพิ่นก็บ่ได้ไปหาหมอก็บ่ได้เจ็บหยังหลายแต่ว่าที่แน่ๆคือสิได้ซ่อมเอง <laughs> จ้ะ <laughs> ก็ได้รู้เรื่องว่าเป็นคู่กรณีเนาะเขาเขาใส่ศัพท์ทางไอ้กฎหมายเนาะ ว่าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งถ้าไม่มีอีกฝ่ายหนึ่งว่าไงหาคู่กรณีบ่ได้ คู่กรณีที่เฮาสิ เรียกร้องค่าเสียหายนี่บ่ได้ เฮาก็สิได้ซ่อมเองจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีคู่กรณี เพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ แต่ก็บ่ฮู้ว่าประกันเขาแต่ว่าประกันเขาก็ให้แต่คนเด้เนาะ จ้า ขอบใจหลายๆจ้า น้องเพิ่นโพดมะขามขายซอยจ้ะ กับ ในในส่วนนี้มันก็ มันก็มีอยู่จ้ะ ในส่วน แบบว่าเขาชนแล้วเขาหนีเขาย่านความผิดนะเขาก็ล้มคือกันเขาชนทางหลัง เป็นแถวแถวหน้า หน้าไอ้โรงเรียนกีฬาศรีษะเกษ จ้ะเพิ่นไปแถวนั้น จะว่าได้ชนกัน แต่ว่าเพิ่นทำบ่เป็นหยัง เพิ่นอาจสิคุมสถานการณ์ได้ดีแน่ก็บ่จักละเออ กล้องก็ซับไปซับมาอยู่เนาะเอาเว้า หัวอกคนเป็นแม่เมื่อคืนนี่โอ้ยมันเนาะมันบ่เป็นตาอยู่เลย โอ้ย เลยฝ่าว่า เลยไปบอกกับแฟนว่าฟ้าวฟ้าวฟ้าวเมื่อแน่ว่าซั่นไปหารถว่าซั่นไปหาลูกชายอยู่ศรีสะเกษเพราะว่ามันที่ข่อยอยู่อุบลเนาะ บัดนี้อุบลก็บ่แม่นอยู่ในโตโตจังหวัดอุบลเด้พี่ได้ พี่ ทิศประดงผู้โลน <laughs> อยู่โซนพี่เลยสามพันโบกมาอีก บ่ได้อยู่ไกลได้ห่างจากอำเภอ ห่างจากโตจังหวัดร้อย สาวร้อยสามสิบโลนี่ละจ้ะ จ้ะมันก็อยู่ไกลเนาะความเป็นห่วง ความเป็นห่วงของพ่อของแม่มันบ่เป็นตาอยู่ได้ มื้อก่อนก็มีคนมาคืนบ้านข่อยอีกแม่นบ่ล่ะ ก็เลย โอ้ย แต่ว่าคืนก็มันก็บ่มีหยังให้เอาดอกถ้าสิเอาก็บ่ต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าแค่นั้นล่ะจ้ะ ถ้าแม่นว่าคืนเฮือนข่อยก็ได้ <laughs> เพราะว่าข่อยเพราะว่าข่อยบ่มีเงิน <laughs> มีก็พอแต่ได้ใช้หาใช้ไปมื้อๆไป มีมันก็เป็นสิ่งของหลายกว่า มันบ่ได้เป็นแบบตัวเงินคือของเขาเนาะ จังว่า เขาขึ้นมาเอาแหนมเบิ่งหยังก็คือจังยังเบิดอยู่มื้อนั้นก็คนขึ้นบ้านเนาะมื้อก่อน ก็เลย โอ้กำเลยเลยว่าช่วงนี้ มันรู้สึกว่ามันอันนี้ ต่อต่อกันอยู่ลูกสาวกับตอนนั้นก็รถรถล้มตอนนั้น แต่ว่าลูกสาวรถล้มก็เจ็บน้อยหนึง ก็ยังไข้อยู่ดอกของก็ยังบ่ทันเสียหายคือลูกชายก็บ่ได้เป็นหยัง ให้เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งว่า มันเสียหายหลายปานใดก็สิเอามาซ่อมอยู่บ้านก็สิให้เพิ่นเอาคันคันอยู่บ้านไปใส่เพราะว่าเขาเรียนเนาะ ที่จริงแล้วบ่ต้องใส่ก็ได้ดอกอยู่ศรีสะเกษนะอยู่วิไลศรีสะเกษนะ ย่างไปก็ได้ปั่นจักรยานไปก็ได้ แต่ว่า <laughs> เนาะ โอ้ยเด็กน้อยเขามันก็ต้องใส่เนาะเออ เฮาก็เลย จังว่าถ้าเบิ่งซะก่อนว่า มันสิเบิดค่าซ่อมหลายปานใดให้ช่างเขาประเมิน ถ้ามันหลายๆก็เอามาให้ร้านเฮ็ดอยู่ทางบ้านพี่ผ่อนร้านเอา <laughs> อยู่หันมันผ่อนบ่ได้เด้ ก็ ก็สิให้มาผ่อนอยู่บ้านเอานะ ก็จังว่า โอ้ยระวังแหน่เด้อจ้ะเด้อลูกเอ้ย ผู้ใดเรียนอยู่กวงอยู่ไกลก็ได้ คือของแม่ก็อยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะ มันก็ไกลเจ้าของเนาะแนวเฮาอยู่อุบลอุบลกับอุบลพี่ ติดโค้งทางพี่ติดฝั่งลาว อยู่อยู่ไกลเพื่อจะไปฮอดศรีสะเกษก็ต้องมาไกล ก็ฝากไว้นำเด้อเด้อจ้าบอกลูกบอกเต้านำแน่ ยามเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุ ประกันพกประกันภัยอย่าให้ขาดเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะสิ่ง สิ่งที่อยู่รอบตัวบางเทื่ออาจสิว่า ถามเพิ่นว่าใส่ครบเบิดซุอย่างอยู่บ่ว่าซั่นหมวกกันน็อกก็ใส่เพิ่นว่า ใส่เบิดซุอย่างอยู่ว่าซั่น หยังเขาก็มีเบิดอยู่ดอกเพียงแต่ว่า เขามันบ่ได้หูว่าเฮาเป็นห่วงส่ำใดเนาะลูกเนาะ เฮาเป็นแม่เฮาเป็นห่วง ผู้แม่เป็นห่วงเด้ก็โทรหาผู้นั้นผู้นี้แล้ว โทรหาป้าโทรหาลุงแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆจ้า คือคือทางพี่น้องเพิ่นอยู่ทางศรีสะเกษเพิ่นก็ซอยนะจ้ะเพิ่นเป็นตำรวจอยู่ทางพุ่นเพิ่น ไปเอาแฟนทางพุ่น ก็ได้อาศัยเพิ่นน่ะล่ะ เพิ่นก็ว่าแบบนี้มันก็บ่เป็นตาได้แล้วว่าซั่นค่าซ่อมรถมันบ่มีคู่กรณีว่าซั่นเขาหนีเบิดแล้วว่าซั่น ถ้าว่ากล้องข้อยว่ากล้องวงจรปิดแถวไอ้ แถวโรงเรียนกีฬาบ่มีบ่ซั่นข้อยว่า โอ้ยเราว่าจะไปเพิ่งมันเถาะเราว่าบ่เป็นตาได้ดอกกล้องมันก็บ่แม่นตายเบิดแล้วบ่เราว่า ก็สิก็สิได้ซ่อมฟรีล่ะจ้ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดแถวนั้นก็ตายไปแล้ว <laughs> ก็สิได้เสียเงินซ่อมเองล่ะจ้ะเพิ่งหยังบ่ได้จ้ะ ถ้าสิว่าเพิ่งกล้องก็คือสิเพิ่งบ่ได้ว่าซั่น จ้ะสอบถามทางตำรวจเขาทางพุ่นนะจ้ะแก้ไขแน่เด้อจ้าโอ้ยเพิ่นอยู่อุบล เพิ่นอยู่อุบลฝากฝากถึงทางตำรวจศรีสะเกษ <laughs> จ้ะ เออ อ่าเรื่องนี้ก็มาเล่าเรื่องอุบัติเหตุซื่อๆให้ระวังระเวทระวังภัยอันตราย เฮาบ่ซนเขาเขาก็ซนเฮา <laughs> ขับรถอยู่ดีๆนี่ละ คือลูกชายข่อยก็ว่าขับอยู่ดีๆว่าซั่นแต่เขามาแห้งว่าซั่น เขามาแห้งเขามาซนซนทั้ง ทั้งท้ายรถเออซนทั้งท้ายรถล้อนี่เบี้ยวไปเลยล้อรถเบี้ยวไปเลยจ้ะ ล้อรถนี่มันเบี้ยวไปเลยแล้วก็อิหยัง ก็เสียหายหลายอย่างอยู่จ้ะเพราะว่าเขามาด้วยความเร็วเนาะ เขามาด้วยความเร็วแล้วก็มันก็ชนชนของลูกชาย แม่ก็เลยว่า เออ ไปโรงพักก่อนอันดับแรกเสร็จยังก็ต้องไปโรงพักก่อนกับโรงพยาบาลสองอย่าง ที่แน่ๆผู้ใดก็ต้องไปหันละจ้ะถ้าเกิดอุบัติเหตุ <laughs> อาจ้าก็ขอบคุณทางโรงพักทางศรีสะเกษเด้อ <laughs> ที่ ที่เบิ่งแย่งลูกชายให้แน่ <laughs> จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามาเล่าสู่ฟังว่าให้ตักเตือนลูกหลานแน่ให้ขับรถขับเรือดีๆนำแน่เบิ่งเบิ่งเขาเบิ่งเฮาเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก่อนสิเลี้ยวรถกลับรถก็ได้ เพื่อบ่ให้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น คือจังซี่ของลูกข้อยนี่ คนบ่เป็นหยังมันดีไปแล้ว แต่ว่ารถเสียก็ซ่างหัวมัน รถมันเสียเนาะเฮาก็ซ่อมเอาใหม่ยังไคกว่าคนเสียได้คนเสียมันซ่อมยากเด้ อันตัวนี้ จ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า ก็อย่าลืมนะจ้าเด้อประกันประกันเด้อประกันภัยเด้อแต่ละคนต้องมีนะจ้า นะต้องมี ถ้าสามมันสิเบิกถอนบ่ได้เด้เพราะว่า ถ้าเป็นอุบัติเหตุเราต้องจ่ายเงินเองถ้าบ่มีประกันภัยเนาะผู้ใดก็สิพอจะหูอยู่ดอกเนาะ จ้า นั่นละจ้าก็ฝากไว้แน่จ้า บอกลูกบอกเต่านำแน่ คือหัวอกพ่อแม่นี่มันเป็นห่วงเด้ บ่ว่าแต่ ห่วยมัน เมื่อคืนมันกับถ้าแม่นว่าอันนี้ได้ถ้าแม่นว่าบินได้คือเขามันก็บินไปแล้วเนาะ นี่มัน <laughs> มันบ่แม่นมันบ่แม่นอันนั้นได้จังสิบิน มันบ่มีห้องส่วนโตวได้เนาะจังสิบินไปได้จ้า แค่นี้ละจ้าฝากแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากเบิ่งลูกเบิ่งเต้านำแน่ บ่แม่นลูกคอยดอกว่าก็ลูกหมู่ที่เจ้าสุผู้สุคนนั่นล่ะจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ เรื่องรถเรื่องเรือนี่ให้ระวังแน่จ้า ความเสี่ยงมันหลายแท้จ้า อ่ะแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย